คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยครับกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มีการลงพื้นที่ครับเพื่อติดตามการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแล้วก็หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลานะครับพร้อมกับการเดินหน้าปรับการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนครับ โดยนายประชาเตรัตน์นะครับหัวหน้าคณะทำงานนิเทศโครงการและติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนและโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาลงพื้นที่พร้อมคณะครับเพื่อติดตามกำกับดูแลและให้คำปรึกษาเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนและโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาโดยในอำเภอนะครับเป็นผู้รายงานผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานพร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในพื้นที่พร้อมกับเปิดโอกาสนะครับให้ภาคีเครือข่ายได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการขับเคลื่อนโครงการอีกด้วยทั้งนี้นายประชาครับกล่าวว่าการมานิเทศโครงการครั้งนี้มาเพื่อเป็นกำลังใจและขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมการขับเคลื่อนโครงการโดยชื่นชมหลายอำเภอครับที่สามารถต่อยอดโครงการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและขอให้ผู้นำในพื้นที่นะครับศึกษาศาสตร์พระราชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอย่างถ่องแท้พร้อมทำศูนย์เรียนรู้อย่างน้อยตำบลละหนึ่งแห่งโดยการส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้มีการขับเคลื่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อจะทำให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
อืม